วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มาจ่ายค่าเทอมนะ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่กับช่อง Nut Magazine Channel อาจจะไม่มีเวลาพูดเพราะต้องรีบไปจ่ายค่าเทอม นะ
ค่าเทอมกี่บาท
พันหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
อาจจะไม่มีเวลาพูดเพราะเราต้องรีบเขียน
เหนื่อยไหมเดินขึ้นมา
จะเหลืออะไรล่ะครับ เหนื่อยเหนื่อย นี่คนเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว เราต้องไปไหนต่อล่ะ
ธนาคารปะ
ใช่เหรอ
ในใบเขียนว่าอะไรอ่ะ
น่าจะใช่แหละ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เพื่อนมาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่ธนาคารเลย
ตอนนี้เรารออะไรครับเนี่ย
รอไปจ่ายค่าเทอมนี่ไงครับ
ว่างจัด
ใช่ว่าว่างมากๆพอแล้วมั้ง
ตอนนี้ก็นั่งรอพี่นัทจ่ายตังค์อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน
Two hours later.
วันนี้เราจะไปซื้อไก่ให้แม่นะอกไก่ เดี๋ยว เราไปดูกันเลย
ไปซื้อที่ไหนอกไก่
แมคโครนี่แหละแมคโครจังหวัดจันทบุรีนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องสแกนอีกนะ ไปไปกันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแมคโครแล้วตัวเบลเลอร์เลยเห็นปะ
เห็นชื่อแหละ
ใช่เพื่ออะไรไป เราเดินไปดีกว่า
ทำอะไรอยู่ครับพี่ตอนนี้
จะใส่ถุงมือครับ ใส่ถุงมือแล้วเราก็จะไปเลือกอกไก่กัน
อกไก่กี่น่อง ไม่ใช่ไม่ใช่น่อง
ไม่ใช่น่องสิแปด
กี่ชิ้น
แปดชิ้นครับ
เออ
นี่นะเวลามาก็ต้องดึงอย่างนี้นะ ไปไปเอาอกไก่
นะถ่ายแล้ว
อ่ะถือถุงให้หน่อย
แกะแกะแกะ
ทางไหนวะทางนี้แหละ
เรามาทำอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปส่งอาจารย์นะ รอเล่น อ่าถือถุงมา <laughs> ตีกัน ไม่ได้ เอาไม่ไป หนึ่งน่อง
ไม่รู้เลือกกันยังไงนะเขาบอกให้เอาชิ้นใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่
นี่เนี่ยชิ้นใหญ่ดูแล้วแม่สั่งมา
สองน่อง
เขาเรียกเป็นน่องเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่น่องอะ น่องอยู่ตรงนู้นเลย
เออลืมลืมลืม
ติดติดอีกแล้ว
ติดคนถ่ายนี่แหละ กี่น่องละสองเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่น่อง เท่าไหร่สามแล้วสามแล้ว
กี่อกละสอง สามเหรอ
เออ
แน่ใจ
ใช่สามแล้ว
หนึ่ง สองเอง
สองเหรอ
สอง
เอาทำไมผมนับสามอ่ะ
นับยังไงนับที่สามนี่อันที่สาม
อ๋อ วิธีวิธีการเลือกเลือกไงสอน
ไม่รู้เลือกอันใหญ่ๆไว้ก่อน
อันอันไหนใหญ่อันไหนใหญ่
อันนี้เล็กนะ อันนี้นี่ไป นี่แน่นๆเลย
ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วย
มัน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 คาว
อ๋อ
กี่น่องแล้วไอ้กี่กี่อกแล้วเนี่ย
สามสามแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไม่มีวิธีการเลือกเลยเหรอเออ
ลวกๆงี้แหละ สี่
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ไม่เอา
เอ้าไม่เอาด้วย
ห้า
ขาดอีกสามใช่ไหม
หก
ใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่ไหม
พอได้พอได้พอได้ ไม่เอา
เหมือนเราว่างอะเนาะ
ว่า นี่ ครบละแปดชิ้น
แล้วไปไหนกันต่อ
แน่ใจว่าครบแปดแล้วอ่ะ
บอกสิ นับนับไหม
นับไหม นะ ไว้ตรงไหนได้มั้งวะนะ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
หนึ่งชิ้น สอง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดครบครับ ครบแปดชิ้นเราต้องรีบใส่เลย เดี๋ยวมีคนมาแย่งเลย
ใครจะมาแย่ง
ไม่รู้สิ
ไปไหนต่อคนก็เยอะน่ะ
เยอะ ไปมัดถุง
มัดมัดมัดเออ
ไงตอนนี้ได้ไก่มาแล้วหนักมากเลยเรารีบไปจ่ายตังค์
ประมาณกี่กิโลนะ
เกือบสี่กิโลนะ
อะไร
ไป โอ้ยไม่เป็นเยอะ
ตอนนี้ก็ได้ไก่มาแล้วนะครับ
ใช่ ไก่
มองเห็นไหมเนี่ย
อก อกไก่อกไก่อกอกไก่แปดแปดชิ้น
แล้วเราแล้วเราจะไปไหนต่อ
กำลังจะไปจ่ายตังค์นะ
จ่ายตังค์ไหน
โน่นล็อกเกอร์อยู่ตรงโน้น
เดินไปไหมไป
ไปไปทางไหนอะทางนี้แหละ
ตอนนี้ก็ได้ไก่เสร็จแล้วไปไหนต่อครับพี่
ใช่ ดูใบเสร็จเด้
กี่บาทราคากี่บาท
ร้อยหกสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
แพงเนาะตอนแรกคิดว่าสามร้อยกว่าบาทด้วย
ใช่ตกใจหมดเลย
เนี่ย <laughs> สามกิโล
เออ ตังค์ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย นี่
กระเป๋าเบาเลย
ใช่ ไม่มีตังค์แล้ว สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบาท
สิบแปดบาทใช่ไหม
ใช่ทอนมาสามสิบแปดบาท
โอ้โห
ใบเสร็จง่ายมากเก็บไว้ แล้วก็เอาไป ไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เสียงมันดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
กลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
โอเคไปเลย ก็ตอนนี้เราก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะไก่ ไก่แม่ก็เอาไปแล้วนี่
อันนี้อะไร
ซื้อสายไหมมาแทนกินไปเกือบหมดละ
อิ่มไหมอร่อยไหม
อร่อยอยู่ เก็บก่อนเก็บก่อน โอเคถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะนะ <laughs> บ๊ายบาย